พบพ้อกันอีกแล้วจ้า มื้อนี้ นี่มาวัด สิมชวนมาวัด แดดแดด มาเฮ็ดสังฆทาน เฮ็ดแล้วแล้วว่า ตอนเข้าไปบ่ได้ถ่าย มาเบิ่งให้อาหารปลา น้ำขึ้น นกก็สิขี้ใส่หัว มีแต่ปลาเด้อ ปลาสวาย แต่ตัวใหญ่ๆ ปลาสวายมีแต่ตัวใหญ่ๆ สีเผือกก็มี สีดอนก็มี
อาจารย์ นกกับพ่อนก เอาใส่มือมันก็ได้
โอ้ คือมาแฮงแท้ มาทั้งนกทั้งปลา นกบินตามหัวค่ะ โอ้ โอ้ ขอยย่าน เจ้าไล่นกบ่ให้มากินแถวนี้
นกก็อยากกิน
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แต่ย่าน ผู้ใดเมือบ้านก็เฮ็ดบุญอยู่กรุงเทพฯ ก็ได้คือกันแหละเนาะ
ตีหน้าเสาเล่าความเท็จ
นกก็อยาก ปลาก็อยาก
หลายครั้งเนาะ
สิขี้ใส่หัว วันพระคนบ่หลายปานใด พระน้อย
คนก็มาแน่ วัดบุคโล ถ้าสิไปไสต่อบัดนี้ ไปตามกันไปค่ะ ลูบของ ลูบของ
ไปถวายสังฆทานค่ะ
ลูบหื้อตี เอาตีเบิ่งสิดังบ่ โอ้ ดังอยู่ตอนนี้
ชื่อเสียงก้องกังวานไกล
คือบ่ตีอันใหญ่ <laughs> ว่าสิขึ้นไปเทิงๆ มันฮ้อน ขึ้นไปบ่ได้ดอกจ้ะ มีวัด มีขึ้นไปเทิงๆ ไปบ่ได้ มันฮ้อนแฮง ก็สิพากันกลับเพื่อสิไปไสต่อบัดนี้สมาแดดแท้
รถสายกับเขาจังซี่ก็มี
ก็มีแบบบ้านเฮาล่ะรถตรงเตะอิหยังก็ รถตรงเตง
เซเว่นเซเว่นเคลื่อนที่ แดดแห้งค่ะ ตอนนี้วัดบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าคนหลายหลายเพราะว่ามันติดแม่น้ำเจ้าพระยา มันน้อยๆนะที่น้อยๆ
รถตรงเตง
มันคิดฮอดบ้านเฮานะรถเขาใหญ่อย่างต่อเฮา
บ้านนักคูนหรือบ้านโนนพิบาลก็พ่อใหญ่อีหยังก็ซื้อเขาลืม ไปเฮาสิไปไสบัดนี้คือฮ้อนเลย หิวน้ำเด้บัดนี้ไปหาน้ำกินซะก่อนพี่น้อง ไปไสจังว่ากันใหม่บัดนี้ไป